สวัสดีครับทุกคน หลายคนอาจไม่รู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา มีหนี้สินมหาศาล และเจ้าหนี้รายใหญ่ในนั้น มีประเทศไทยของเราติดอันดับอยู่ด้วย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกว่า ใครคือเจ้าหนี้รายใหญ่ของกัมพูชา และสถานการณ์หนี้สินของพวกเขาเป็นอย่างไร ข้อมูลล่าสุดระบุว่า กัมพูชามีหนี้ต่างประเทศรวมกันนับหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ โดยเจ้าหนี้ที่ครองสัดส่วนมากที่สุดคือประเทศจีน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 40%ของหนี้ทั้งหมด และยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากจีนแล้ว เจ้าหนี้รายใหญ่อื่น ๆ ยังมีทั้งธนาคารโลก ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย หรือ ADB และธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชีย หรือ AIIB แต่ที่น่าสนใจคือ ประเทศไทยของเราก็ติดอยู่ในกลุ่มเจ้าหนี้รายใหญ่ 10 อันดับแรกเช่นกัน โดยข้อมูลจากธนาคารโลกชี้ว่า กัมพูชามีหนี้ที่กู้ยืมจากไทยอยู่ประมาณ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกใช้เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นถนน สะพาน เขื่อน และระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ซึ่งแม้จะช่วยขับเคลื่อนเอกเศรษฐกิจ แต่ก็ส่งผลให้กัมพูชาต้องพึ่งพาเงินกู้จากต่างประเทศอย่างมาก โดยเฉพาะจากจีน เรื่องหนี้สินระหว่างประเทศนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด และแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป